เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็ยังอยู่ในประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยในเรื่องของผู้สูงอายุมีอายุเพิ่มขึ้นในระหว่างปีงบประมาณนะครับยกตัวอย่างเช่น จาก 69 ปีเป็น 70 ปีในระหว่างปีเนี่ยจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่นะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาจะจ่ายเงินแบบขั้นบันไดนะครับทีนี้พออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยในเรื่องนี้กันนะครับ ครับสำหรับในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเราย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ ผู้สูงอายุปัจจุบันเนี่ย การจ่ายเงินรัฐเขาจะจ่ายแบบขั้นบันไดนะครับก็คือ 60-69 ปีเนี่ยได้รับ600 บาทต่อเดือน 70-79 ได้700 บาทต่อเดือน 80-89 ได้800 บาทต่อเดือนและ90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะใช้ฐานข้อมูลในปีปัจจุบันเนี่ยไปเป็นข้อมูลที่ใช้ในการตั้งงบประมาณในปีถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าในปีนี้เราอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับแต่ไม่ถึง 70 ปีเนี่ยเราก็จะได้รับเดือนละ600 บาทไปตลอดปีงบประมาณนะครับไม่ว่าจะไปอายุครบ 70 ปีในเดือนใดก็ตามนะครับสำหรับการคำนวณอายุของผู้สูงอายุรายเดิมที่อยู่ในระบบสารสนเทศการจัดการฐานข้อมูลเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาคำนวณตามปีงบประมาณนะครับก็คือ การเลื่อนในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายเดิมแบบขั้นบันไดนะครับอายุ 70 ปี 80 ปี 90 ปีเนี่ยจะได้รับเบี้ยยังชีพเพิ่มขึ้นเขาจะเลื่อนตามปีงบประมาณนะครับก็คือไม่มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในระหว่างปีงบประมาณก็หมายถึงว่าถ้าวันนี้เนี่ย อายุผู้สูงอายุ 69 ปีนะครับแล้วอายุครบ 70 ปียังไม่ได้รับเงินเพิ่มเป็น 700 นะครับท่านจะได้รับเงิน 600 บาทไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณซึ่งปีงบประมาณของทางราชการก็คือเริ่มตั้งแต่ ตุลาคมของปีปัจจุบันนะครับยกตัวอย่างเช่นปีงบประมาณ 64 เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 แล้วไปสิ้นปีงบประมาณก็คือ 30 กันยายน 2564 นี่คือปีงบประมาณของทางราชการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใดมีอายุเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 70 ปี 80 ปีและ 90 ปีในระหว่างปีท่านจะยังไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนะครับแต่ท่านจะได้เมื่อไหร่จะได้ใน สำหรับปี 63 นี้นะครับท่านจะได้รับการปรับเพิ่มในเดือนตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับอายุ 70 ปีก็เพิ่มเป็น 700 80 ปีเพิ่มเป็น 800 90 ปีก็เพิ่มเป็น 1,000 บาทโดยเพิ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ